ความเป็นมาของสมาคม สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานี จำกัด ได้จดทะเบียนก่อตั้งสมาคมเมื่อวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2545 ทะเบียนเลขที่ 68/อด/036 วัตถุประสงค์ สมาคมมีวัตถุประสงค์เพื่อทำการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันในการจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัวของสมาชิกซึ่งถึงแก่ความตายโดยมิได้ประสงค์จะหากำไรหรือรายได้เพื่อแบ่งปันกัน
คณะกรรมการดำเนินการชุดที่ 11 สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัด นายกมลนามบุญมี นายกสมาคม นายประเยียนส่งเสริมอุปนายกคนที่ 1 นายชุมพลชำนาญสารอุปนายกคนที่ 2 นายยุทธศาสตร์ศรีสุขเหรัญยิก นายอุทัยหนูทองนายทะเบียน นายทองบาแถนศรีแสง กรรมการประชาสัมพันธ์ปฏิคม นายอัธชัยนันทวิจิตรกรรมการ นายสุรจิตพรหมจารย์กรรมการ นายชานรงค์บุตรชานนท์กรรมการ นายพิชัยอินทชัยกรรมการ ว่าที่ร้อยตรีสุเดชพงศธรกรรมการ นายสุพจน์แข็งแรงกรรมการ นายวิชัยศรีสวัสดิ์กรรมการและเลขานุการ นายสงวนศักดิ์รามจันทร์กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ คณะที่ปรึกษาสมาคม สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัด นายสุวรรณกัลยบุตรที่ปรึกษาสมาคม นายพยัคฆพลรอดชมพูที่ปรึกษาสมาคม คณะผู้ตรวจบัญชีสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัด ดร.นิตยารักไข่ผู้ตรวจบัญชี นางสุกัญญาบุญรักษาผู้ตรวจบัญชี นางสาวอาทิตยาจันชมพูผู้ตรวจบัญชี เจ้าหน้าที่สมาคม สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีจำกัด นางนวลนุชโคตทาเจ้าหน้าที่ธุรการ นายชิดนุพงษ์รอบรู้เจ้าหน้าที่บัญชี นางสาวนภาวรรณพรหมภักดีเจ้าหน้าที่ระบบสารสนเทศและเทคโนโลยี นางสาวสุภัทธิชาขอบชัยแสงเจ้าหน้าที่การเงิน
วิธีชำระเงินสงเคราะห์ 1. หัก ณ ที่จ่าย 2. นำเงินมาชำระด้วยตัวเอง 3. ชำระผ่านธนาคารกรุงไทย สาขาอุดรธานี โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝาก เลขที่บัญชี 401 6077540 4. ให้หักผ่านบัญชีเงินฝากธนาคารกรุงไทย ของสมาชิก โดยให้สมาชิกนำหลักฐานมายื่นดังนี้
1. สำเนาสมุดบัญชีธนาคารกรุงไทย 1 แผ่น 2. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 1 แผ่น
สมาคมทำบุญสำนักงานใหม่ และอุทิศส่วนกุศลให้แก่สมาชิกผู้ถึงแก่กรรม
เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ณ วัดป่าโนนนิเวศ
รายงานผลการดำเนินการ
ประจำปีพุทธศักราช 2564
จัดประชุม ณ ศูนย์ประชุมอุดรดุษฎี โรงแรมเจริญโฮเต็ลอุดรธานี ประชุมคณะกรรมการประจำเดือน ประชุมคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ คณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ คณะกรรมการฝ่ายทะเบียนและกฎหมายสมาชิก คณะกรรมการฝ่ายอำนวยการ การวางหรีดเคารพศพสมาชิก
คณะกรรมการสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานี จำกัด วางหรีดเคารพศพสมาชิกที่เสียชีวิต
ประจำปีพุทธศักราช 2565
บริการสมาชิกด้านข้อมูลต่างๆ สมาชิกติดต่อเปลี่ยนแปลงข้อมูล เปลี่ยนแปลงข้อมูลด้านผู้รับผลประโยชน์ ยกเลิกผู้รับผลประโยชน์ การแจ้งเสียชีวิต การเปลี่ยนแปลงการหักเงินและการส่งเงิน แจ้งเปลี่ยนแปลงชื่อสกุลและที่อยู่ คณะกรรมการสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานี จำกัด ร่วมกิจกรรมวันครู
ประจำปีพุทธศักราช 2566
สมาคม สสอด. เดินทางไปศึกษาดูงาน ที่สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูศรีสะเกษ จำกัด
สมาคม สสอด. ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครู สกลนคร ชัยภูมิ ลพบุรี ระยอง ร้อยเอ็ด จำกัด